สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ผมสร้างมั่งเนาะมาพบกันอีกแล้ว วันนี้พามาเที่ยวแล้วกัน ถือว่าพามาเที่ยวนะครับ ห้องเครื่อง เรือบรรทุกน้ำมันนะครับ เรือลำหนึ่งก็เป็นงานของสร้างมั่งนั่นแหละ งานหลักๆของเรือลำนี้ก็คือ Overhaul Complete Set นะฮะเครื่องปั่นไฟ แต่วันนี้ได้มีโอกาส มาชมแล้วกันเนาะมาเที่ยว <laughs> แนะนำชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เรือ เครื่องยนต์ขนาดใหญ่ๆ ก็เจ้าตัวนี้คือเครื่องจักรใหญ่ของเรือลำนี้เนาะก็ขนาดไม่ใหญ่มากครับกำลังแบบ เขาเรียกว่าไซส์น่ารักน่ารักนะครับผม3,000 3,500นะครับ3,500 กิโลวัตต์ 6 สูบเรียงด้วยกัน ขนาดความโตของลูกสูบอยู่ที่ 320มิลลิเมตรนะครับ 6 สูบเรียงเป็นของ Wärtsilä โอ้โห เครื่องยนต์ยุโรปเลยนะ อะไรโคตรแพงอะ่ะ <laughs> โคตรแพงเลยอะไร แต่ว่าเครื่องจักรใหญ่เนี่ยไม่ได้ overhaul เนาะ เขาก็ทำ air cooler นะครับ ทางคนเรือเขาทำเอง แล้วก็ยกฝาสูบ ยกฝาสูบก็คนเรือเขาเป็นคนทำนะครับ ส่วนฝาสูบนั้นก็เป็นหน้าที่ของผมนะฮะที่จะรับช่วงต่อ เอาไปบดวาล์ว test น้ำนะครับ test ลิ้นลมสตาร์ทอะไรทำนองนั้นแหละ <laughs> ก็เป็นงานบริการฝาสูบนะฮะแต่ไม่ได้ถอดนะครับพวกผมไม่ได้ถอดเนาะคนเรือเขาถอดให้ วันนี้พามาเที่ยวแล้วกันตามต้นคลิปที่บอกไว้ เครื่องจักรในเรือครับเครื่องจักรใหญ่แล้วอุปกรณ์ต่างๆ มันมีอะไรบ้างเนาะเจ้าตัวนี้ขับเคลื่อนด้วยเกียร์นะครับนี่เกียร์มีเกียร์ทดนะครับ เดินหน้าถอยหลังด้วยระบบ CPP ผมไม่แน่ใจนะใช้ CPP หรือเปล่า แต่เขาบอกว่ามีนะ แล้วก็เจ้าเกียร์ตัวนี้มีพ่วงมาด้วยนั่นก็คือเจ้าตัวนี้ครับ เครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าหรือ generator นั่นเองโอ้ เวลาเรือเขาวิ่งนะครับ ไปในทะเลเปิดเนาะไม่ได้วิ่งอยู่ในร่องน้ำนะครับ อยู่ในสภาวะทำงานปกติ ใช้ความเร็วรอบคงที่นะเขาก็จะเปิดใช้ generator เจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัว shaft gen นี้ แล้วก็คู่ขนานไปกับเครื่องยนต์ที่ใช้ ผลิตกระแสไฟฟ้านะครับผมขนานกัน 2 ตัวเนาะเพื่อเป็นการเขาเรียกว่าประหยัดพลังงานนั่นเอง ประหยัดน้ำมันทำนองนั้น <laughs> เพราะว่าน้ำมันมันแพงเนาะเนี่ยเจ้าตัวนี้ใช้เวลาเรือเดินเท่านั้น ส่วนเรือจอดหรือขณะทำสินค้าเขาก็จะใช้เครื่องปั่นไฟที่เป็นเครื่องยนต์เนาะเครื่องยนต์ช่วย แต่เจ้าตัวนี้เดี๋ยวผมพามาดูอีกตัวหนึ่งนี่ turbocharger นะครับ โคตรใหญ่อะ เครื่องยนต์ไม่ใหญ่นะ แต่ใช้ turbocharger ตัวใหญ่มากเลย อ่ะเห็นกันไหมเอ่ย <laughs> BBC นะครับ ชื่อยี่ห้อเขาเนาะผมไม่แน่ใจคำว่า BBC เนี่ยเป็นชื่ออะไร แต่ของเขาคือ Type VTR นะครับ 304 โอ้ ขนาด 304 นี่บ่แม่นน้อยๆเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> วางไว้บนท้ายรถกระบะ 4 ประตูอะ ลูกเดียวเลยพอดีเต็มเต็มกระบะนะครับ เจ้าตัวนี้ <laughs> ลูกไม่เล็ก อ่ะ ยางมากเรื่อยๆ เขาเรียก clarify เนาะเจ้าตัวนี้หรือกรองนะครับกรองน้ำมันเครื่องนะครับกรองน้ำมันเครื่องแบบเวียงนะแบบหมุนเหวี่ยงเจ้าตัวนี้ บางท่านเขาก็บอกว่าเป็นกรองหยาบเนาะเพราะว่ามันไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้ ทำความสะอาดน้ำมันเครื่องแบบ 100% เนาะมันก็เลยกลายเป็นกรองหยาบเพราะว่าอะไรเจ้าตัวนี้ อันนี้เป็นและท่อน้ำมันเครื่องที่จะใช้งานที่จะส่งต่อไปใช้งานในเครื่องยนต์เนาะมันแบ่งนะครับส่วนหนึ่งออกมานะครับเพื่อทำการทำความสะอาดเนาะ clarify หรือเครื่องบำบัด น้ำมันหล่อนะครับแบบแรงเหวี่ยงนั่นเองช่วยได้ช่วยได้ <laughs> ช่วยยืดอายุการใช้งานของน้ำมันเครื่องนะฮะไปได้เยอะอ่ะ แค่นี้เนาะสำหรับชั้นล่างเดี๋ยวไปเรื่อยๆ <laughs> เมื่อกี้ชั้นล่างสุดเดี๋ยวไปเรื่อยๆชั้นสองหน้างานของกระผมเอง ตามใบงานเนี่ยเขาบอกว่าให้ overhaul complete set เครื่อง ปั่นไฟทั้งหมด2เครื่องเนาะแต่ก็ standby ไว้ก่อนเครื่องนึง แล้วก็รื้อไปก่อนเครื่องนึงทำนองนั้น <laughs> พอเจ้าเครื่องนี้ซ่อมเสร็จเนาะก็จะค่อยมารื้อเครื่องนี้ ทำนองนั้นเผื่อในกรณีฉุกเฉิน <laughs> นี่ก็จับหงายท้องเลย ปกตินะครับเครื่องยนต์เรือเนาะโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าจะ overhaul complete set ในการเปลี่ยน main bearing นะครับเขาไม่นิยมพลิกท้องหรือยกข้อเหวี่ยงกันเนาะ แต่เจ้าเครื่องยนต์เครื่องนี้มันพิเศษนะครับติดปัญหาทางเทคนิคนิดกันหน่อย <laughs> ก็เลยต้องจับยกขึ้นมาหงายท้องเพื่อที่จะ ยกข้อเหวี่ยงมันขึ้นนะครับ ปัญหาเขามีอยู่จุดจุดเดียวนั่นก็คือ thrust bearing นะฮะ thrust bearing มันเป็นแบบสลักเนาะ thrust ตัวล่างเนี่ยที่ติดกับประกับ มันก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับส่วน thrust bearing ตัวบนที่ติดอยู่กับเสื้อสูบเนี่ยมันก็มีสลักยึดนะครับมันไม่สามารถที่จะไหลออกมาได้นะครับมันก็เลยไม่สามารถเปลี่ยนได้วิธีเดียวที่จะเปลี่ยนนั่นก็คือต้องยกข้อเหวี่ยง เท่านั้นเนาะ ก็เลยแม่ไหนๆก็อ่ะยกก็ยกทำนองนั้นแหละ <laughs> มีคำสั่งมาให้ยกนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเรือขนาดเครื่องยนต์ขนาดใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ยกข้อเหวี่ยงกันเนาะมันก็สามารถใช้วิธีที่เรียกว่าปิ้นได้นะครับปิ้นออกมามันจะมีเครื่องมือพิเศษนะ ใส่แหย่เข้าไปในรูน้ำมันนะครับของข้อเหวี่ยงแล้วก็หมุน ปิ้นมันออกมาเวลาใส่ก็เหมือนกันนะครับใส่อาจจะใส่เครื่องมือพิเศษหรือจะใช้มือดันเข้านะครับหรืออาจจะ ใช้เครื่องมือช่วยนิดๆหน่อยๆทำนองนั้นเวลาใส่นะครับเวลาถอด <laughs> มันก็เป็นเทคนิคแล้วก็วิธีการที่ไม่ยากนะครับแต่ก็ไม่ซับซ้อนเนาะใครๆก็ทำได้แต่ต้องเป็นผู้ที่ชำนาญการทำนองนั้น อันนี้ชั้นนี้ เป็นชั้นของเครื่องปั่นไฟเนาะเดี๋ยววนมาตรงนี้สักนิดนึง ไอ้ถังใหญ่ๆเนี่ยไม่ใช่ถังอะไรนะถังซีเวจนะฮะถังขี้ <laughs> ถังขี้ อันนี้ก็เครื่องบำบัดนะครับบำบัดของเขา บำบัดสิ่งปฏิกูลนะฮะนี่ขาดไม่ได้เลยเจ้าตัวนี้คือปั๊มลมนี่ปั๊มลมใช้งานเดินเรือเนาะเพราะว่าเครื่องยนต์นะครับเครื่องจักรใหญ่หรือแม้แต่กระทั่งเครื่องปั่นไฟเมื่อกี้นี้ครับเวลาเขาสตาร์ทเนี่ยเขาจะใช้ ลมนะครับในการสตาร์ทเนาะเขาไม่ได้ใช้ ไดสตาร์ทแบตเตอรี่เหมือนรถยนต์เรานะเพราะเครื่องมันใหญ่นะครับเครื่องมันใหญ่ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าปั๊มลมฉุกเฉินเนาะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ1สูบ <laughs> นี่ สตาร์ทมือด้วยนะเครื่องนี้เนี่ยรูสตาร์ทมือเขา ควงเหมือนเครื่องคูโบต้านะครับแต่เขาระบายความร้อนด้วยอากาศเนาะใช้ในกรณีฉุกเฉินนะครับเวลาไฟดวงไฟดับอะไรทำนองนั้น เดี๋ยวไปเก็บของก่อน <laughs> ไปเก็บของแล้วผมก็จะเดินขึ้นเลยนะเดินขึ้นเลยเดี๋ยวไปชมห้อง เขาเรียกว่าต่างๆของเรือแล้วกัน อันนี้หมวกเก็บมาแล้ว เก็บกระเป๋าน้ำ ปึ๊บถุงย่ามใส่เครื่องมือ อ่ะไปยางไป แงบแงบ อ๋อนี่ไง ฝาสีน้ำเงินเนี่ยเขาเรียกว่า expansion tank นะ หรือหม้อพักน้ำถ้าเป็นภาษารถยนต์เนี่ยเขาเรียกว่าหม้อพักน้ำนะฮะ <laughs> expand เนี่ยหม้อพัก ถัง expand เข้าใจเนาะว่าหม้อพักน้ำคืออะไรเพราะว่าในรถยนต์มันก็มีเนาะ มีใช้งานอยู่ เอาไว้เติมนะครับเมื่อน้ำในระบบมันพร่องเนาะหรือน้ำในระบบมันลดลงแค่นั้นแหละนี่ห้องอาบน้ำ ไปเบิ่งวะ พามาเบิ่งพามาเบิ่ง ห้องอาบน้ำของสุภาพบุรุษชาวเรือ1ห้อง2ห้อง <laughs> มีฝักบัวด้วย3ห้องนะไป อันนี้ประตูห้องเครื่องเนาะออกมาเมื่อกี้ ครับอันนี้ ห้องสุขา ปั๊บโอ้ยฟ้ามาเบิ่ง ปั๊บ นี่ห้องขี้
อะไรเก่ง
ถ่ายไม่แอบถ่ายคลิปครับ
โอ้ทำไอ้นี่เหรอ
ทำคอนเทนต์สักหน่อย
ไม่มีถ่ายพนักงานบ้างเลยเหรอ
ไม่เห็นหน้าครับเพราะไม่มีตังค์จ่ายค่าตัวครับ อันนี้วาล์วไอดีกับวาล์วไอเสียของเครื่องจักรใหญ่โอ้นี่แหละที่จะเอาไปเป็นอะไร <laughs> เดี๋ยวตอนเย็นค่อยขนไป พูดเสียงดังไม่ได้นะเนี่ยเดี๋ยวเขารู้ว่าผมมาแอบถ่ายเขา อันนี้ก็จะเป็นส่วนห้องพักพนักงานนะครับ หรูหรานะครับเรือลำนี้ แอร์เย็นฉ่ำเลย อ่ะมา จ๊ะเอ๋ <laughs> นี่เดี๋ยวออกไปห้องไหนดีเอ่ย อันนี้ห้องประชุมห้องชุมนุม เดี๋ยวออกมาทางนี้ อันนี้ห้อง รับประทานอาหาร ห้องสูบบุหรี่ อันนี้ห้องควบคุม สินค้า แงบนี่ เอาแค่นี้พอไม่เห็นพี่หรอก ผมไม่มีตังค์จ่ายค่าตัวพี่ <laughs> ออกมาข้างนอก โอ้ ห่อนเด้ออกมาข้างนอกนี่ อันนี้ทางออกฉุกเฉินเนาะเวลาไฟไหม้ ทะลุไปถึงห้องเครื่องเลยเนี่ยทางนี้ แหม มา เดี๋ยวผมพามาแอบดูห้องครัวเพราะว่ามี FC เคย อยากให้ผมทำเกี่ยวกับห้องครัวให้ดูเนาะ <laughs> ว่าห้องครัวหน้าตาในเรือเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ แป๊บ นี่ห้องครัว เอาให้เห็นแค่นี้นะครับผมไม่ ขี้เกียจเดินเข้าไปข้างในเพราะว่าไม่ได้ใส่แมส <laughs> เขาเขียนว่าถ้าจะเข้าไปข้างในเนี่ยต้องใส่แมส แต่ว่าไม่ได้ใส่มาไม่รู้มันไปล่วงทิ้งไว้ไหน อ่ะแค่นี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ FC ทุกท่านนะครับแล้วก็ผู้ที่เข้ามาติดตามนะกับผมสร้างมากครับสวัสดีครับ